สวัสดีครับวันนี้ผมมาตอนนี้อยู่ที่วิสารออโต้คาร์ถนนกาลาพฤกษ์นะฮะวันนี้มารับรถนะฮะผมจองรถไว้แล้วก็วันนี้มารับรถเป็นนิสสันนาวาร่านะฮะแล้วก็สมใจนะฮะวันนี้ได้รถแล้วก็ได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมนะฮะเพราะว่าไปตรวจสภาพรถในการที่ว่ารับรถวันนี้แล้วก็เขาจัดการรถให้ผมได้ยอดเยี่ยมสุดยอดนะฮะแล้วก็ได้รับความอบอุ่นนะครับจากพี่ตั้มนะฮะแล้วก็พนักงานทุกท่านที่วันนี้มาให้บริการผมนะฮะดีเยี่ยมนะครับผมครับแล้วก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะฮะที่รู้จักผมหรือไม่รู้จักผมหรือได้ชมรีวิวนี้นะฮะก็สนใจรถนะฮะรถที่นี่นะฮะวิสารออโต้คาร์กาลาพฤกษ์นี่รถสวยทุกคันเลยนะฮะแล้วก็บริการที่ดีเยี่ยมนะฮะเพื่อนๆพี่ๆนะฮะถ้าได้ชมรีวิวนี้ก็สนใจมาดูรถที่วิสารออโต้คาร์เลยนะครับขอบคุณครับวิสารออโต้คาร์สุดยอดครับ